สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำนะวิธีการหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ Truemoney Wallet นะครับ150 บาทนะครับวันนี้ผมได้บิลการชำระเงินเข้ามานะครับผ่านเข้าบัญชีของ Truemoney Wallet นะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับผมนะสามารถใช้เล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android นะครับสามารถที่จะถอนได้เข้าบัญชีของ paypal เข้าบัญชีของ Truemoney Wallet แล้วก็เติมเงินมือถือนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดนะบิลการถอนเงินที่ผมได้รับวันนี้กันนะครับ โอเคครับผมนะก็อันนี้คือเป็นบิลที่ผมได้รับมาวันนี้นะครับวันที่ 12 ตุลาคม 2564 นะเวลา 10 โมงเช้านะครับ 20 นาทีนะผมได้รับเงินนะเข้ามา 150 บาทนะครับเมื่อวานก็รับไป 150 บาทเช่นเดียวกันนะครับสำหรับแอปนี้นะก็มีชื่อว่าแอป Cashzine หรือแอป Cashzine นั่นเองนะตามที่โลโก้มันขึ้นมาตรงทางด้านซ้ายมือตรงนี้แล้วก็รหัสแนะนำนั่นเองนะครับผมนะซึ่งวิดีโอนี้ก็ไม่ยาวเกินไปนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปดูในแอปสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมนะก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยมีแอปนี้นะครับก็มาที่ Google Play Store ให้พิมพ์คำว่า CASH แล้วก็ ZINE แล้วก็กดเข้าไปนะครับก็อันนี้เลยนะครับ ให้เรานะครับผมนะเลือกการติดตั้งเลยนะครับตรงนี้นะมันจะมีการติดตั้งให้เรานะตรงนี้นะครับก็ให้เราเลือกเลยนะครับผม โอเคนะครับก็ในส่วนของแอป Cashzine หรือแอป Cashzine ตรงนี้นะครับมันก็จะมีในส่วนของการ บอกว่าแอปนี้นะครับถอนไม่ใช่ติดตั้งวันที่เท่าไหร่ก็คือวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะ2563 ตอนนี้ก็ 2564 ผ่านไป 1 ปีกว่าแล้วนะครับของแอปนี้มียอดดาวน์โหลดรวมอยู่ที่ 10 ล้านครั้งด้วยกันนะก็ถือว่าเป็นแอปใหญ่เลยนะครับในส่วนนี้แล้วก็เขาเขียนว่ามีโฆษณาด้วยนักพัฒนาแอปเป็นผู้ใส่โฆษณาด้วยก็คือว่าเป็นโฆษณาของการสร้างรายได้จากแอปนี้นั่นเองนะเราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้คือในส่วนของข้อกำหนดต่างๆของแอปเรามาอ่านได้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดเข้าไปในแอปกันนะครับผมนะ ในแอปนี้ก็เหมือนเดิมที่ผมได้บอกเมื่อคืนนะก็คือได้รีวิวไปเมื่อคืนนะครับก็คือเป็นการหารายได้จากการที่เรานั้นไปอ่านข่าวไปเช็คอินนะครับแล้วก็ ไปดาวน์โหลดแอปนะครับแล้วก็ไปเชิญชวนเพื่อนนะครับให้มาเล่นแอปนี้หรือเชิญชวนใครก็ตามที่เขาสนใจที่จะเล่นแอปนี้นะครับแล้วก็เกี่ยวกับข้อเสนอก็จะมีการเช็คอินแล้วก็การดาวน์โหลดแอปแล้วก็หมุน spin นะครับตรงนี้แล้วก็การทำแบบสำรวจนะครับตรงนี้นะการดูวิดีโอก็มีเหมือนกันนะครับผมนะซึ่ง ในส่วนของแอปนี้นะผมคิดว่ายังอยู่ได้นานๆยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดนะในส่วนของเมนูการถอนเงินนะแล้วก็มาดูกันว่าผมนะครับได้รับบิลล่าสุดนะครับอันนี้หรือเปล่ากดถอนกดคำว่าถอนเข้าไปเลยนะครับ โอเคทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาเข้าสู่ในส่วนของหน้าถอนเงินนะก็จะมีถอนเงินอีกเหมือนเดิม อันนี้ที่เป็น 1 บาทก็ยังอยู่นะครับ ก็ยังสามารถที่จะมาถอนเงินได้อีกนะครับ เรามาที่ประวัติการแลกของฉันนะครับ กดเข้าไปนะครับ อันนี้ทุกคนเห็นไหม150 บาทวันที่ 12 สิงหาคมไม่ใช่ดิวันที่ 12 ตุลาคมขออภัยนะครับ 2021 นะครับ 10 โมงเช้า 20 นาทีด้วยกันเมื่อวานก็ได้รับมาอีกบิลหนึ่ง500 บาทนะครับ วันที่ 11 เดือนตุลาคม 2021 นะครับ เวลาบ่าย 2นะครับนั่นเองนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแอปนี้นะ เข้า paypal ก็ถอนได้นะ แต่ว่าผมไม่แนะนำเพราะว่ามันมีค่าธรรมเนียมอยู่นะครับ เติมโทรศัพท์นั้นได้จริงนะ500 บาทกับ 1,000 บาทเนาะ โอเค ทุกคนนะวิดีโอนี้ก็มาสั้นๆประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับ ถอนเงินได้จริงนะครับผมนะ ก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ